นะฮะเตรียมผ้าเย็นมาไว้เลยนะครับคราวนี้เนี่ยร้อนมากๆนะคุณผู้ชมครับ
แหมโบ
เมื่อวานน้องพลาดไปวันเดียวเองอ่ะ
มันร้อนตั้งแต่วันเสาร์แล้ว
ใช่เมื่อวานเนี่ยภรรยาน้องเนี่ยเอารายละเอียดของข่าวนี้มาให้น้องดู
ฮะ ทั้งหมดเลย
น้องเนี่ยใจเต้นตุบตามตุบตามเลยนะเจ๊โอเค
มีหน้าน้องหายเข้ากลีบเมฆเลยช่วงเสาร์อาทิตย์ไม่เห็นมีการติดต่อพูดคุยกัน
น้องไปหาตังค์มาค่ะ
อ๋อ
นี่อัปเดตกันนิดนึงคุณผู้ชมครับสำหรับใครยังไม่ทราบนะฮะอัปเดตกับประเด็นร้อนกับพี่เอกกี้นะครับต้องบอกว่าร้อนฉ่ากันอยู่เลยนะครับหลังถูกพิธีกรรายการบันเทิงซึ่งเราก็เคยโฟนอินกับเขามาแล้วด้วยนะฮะ
ใช่
เต๋ามายาชาแนลนะฮะมีการวิจารณ์จิกกัดเหน็บแนมกลางรายการนะฮะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะฮะซึ่งก่อนหน้านี้
คุณขึ้นภาพนี้ช่วงเช้าดิฉันเพิ่งทานข้าวเสร็จอืม
เอ อนะครับไม่เอานะฮะปรับรูปนิดนึงนะครับคุณเต๋าต้าน้องต้าก่อนที่ทำพิธีกรคู่กัน
ฮะ ครับ
พิธีกรสาวเนี่ยที่อ่านข่าวคู่กันนะฮะได้ส่งไลน์มาขอโทษเป็นการส่วนตัวแล้วนะครับโอเคแล้วใช่ไหมพี่เอกกี้แต่ทางคุณเต๋ามายาชาแนลเนี่ยกลับยืนยันว่าตนเองได้ทำการวิพากษ์วิจารณ์ดาราตามหน้าที่พิธีกรรายการเท่านั้นนะครับทางด้านเต๋าเนี่ยเคยออกมาสัมภาษณ์ผ่านรายการหนึ่งว่าเคยถูกพี่เอกกี้เนี่ยว่าเป็นกระเทยไบโพล่า
อืมโอเคฮะ อืมซึ่งเราก็ได้ชี้แจงแล้วว่าไม่มีคำว่ากระเทยและวันนั้นเนี่ยเป็นการโฟนอินเข้ามาพูดคุยโบก็อยู่
นะครับ เหมือนผมก็อยู่อ่ะวันนั้นอ่ะ
เอาวันเป็นพี่เฟียสเป็นพี่เฟียสอยู่นะฮะ
แต่เหมือนผมเออเออ
พี่เฟียสอยู่ใช่แล้วนะฮะ
ไม่ได้ใช้คำว่ากระเทย
ไม่ใช่คำว่ากระเทยก็คือคุยกันเหมือนเขา อาอัปเดตพูดคุยขึ้นขึ้นลงลง
แล้วคุยในในลักษณะของอารมณ์เป็นยังไงตอนนั้น
อารมณ์ขึ้นลงสนุกสนานแล้วก็นิ่งๆเดี๋ยวก็ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแซวว่าเออนี่พี่เต๋าเป็นไบโพล่าเหรออะไรอย่างเงี้ยคือการแซวกันเมาส์กันเขายังหัวเราะเลย
ก็สนุกสนานใช่ไหม เออ ก็เหมือน เหมือนปกติเราคุยกับพี่เล็กซี่อะไรประมาณนั้นอ่ะมีอีกบอกว่าพี่เอกกี้โกรธเรียกงานหรือเปล่าอ่ะชี้แจงเจ๊
อ่ะตรงนี้เคลียร์จบ ทุกวันนี้ต้องตัดทอนงานอย่างที่บอกแหละเพราะว่าก็อยากจะพักไปตีเทนนิสบ้างอยู่ใช้เวลาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่บ้าง
ครับ <laughs> ครับผม <laughs> คุณผู้ชมสังเกตไหมล่ะครับบางเช้าที่เป็นวันพี่เอกกี้พี่เอกกี้ไม่มา
ใช่
แกขี้เกียจมานะครับ
ถามโบแล้วกันว่าตัดทอนงานไงงานมันก็ตกไปที่โบนี่แหละ
<laughs> ครับผมให้แกตัดทอนบ้างเถอะครับนะครับหรือจะไม่ให้สัมภาษณ์ดาราเกรดอื่นน้องนี่อดสัมภาษณ์กับพี่เต๋าแน่นอนละอืมครับผม
อุ๊ยเธอ เขาเลือกเกรดด้วยนะ
เขาเรื่องเกรดน้องไม่ได้สัมภาษณ์กับแกแล้วแน่นอนนะครับอ่ะล่าสุดเมื่อวานนี้ฮะ
เดี๋ยวก่อน แกก็ไม่ต้องไปสัมภาษณ์เขาเพราะเออ
เอาเหรอ โอเคโอเค
เพราะแกก็เลือกเหมือนกัน
เพราะพี่เต๋าก็เลือกเหมือนกันไงนะครับล่าสุดเมื่อวานนี้พี่เอกกี้ก็มีการออกมาชี้แจงไปก่อนแล้วนะครับโต้ตอบสิ่งที่เต๋าเนี่ยได้กล่าวหาไปแล้วซึ่งซึ่งนะฮะหลังจากพี่พี่เอกกี้เนี่ยให้สัมภาษณ์กันไปคุณผู้ชมกับทางช่อง True for You ของเรานะครับเจ้าตัวเนี่ยก็ออกแถลงการฉบับที่ห้าแล้วใช่ไหมพี่เอกกี้
ครับ
ผ่าน ไอ จี ส่วนตัวอันนี้ผมได้อ่านแล้วนะครับ
ก็คือเคลียร์ไปทั้งหมดแล้วแล้วก็ล่าสุดทางทางช่องมายาชาแนลเขาก็ได้มีออกการขอโทษหนังสือขอโทษ
ครับ หนังสือมา หนังสือเนี่ยเขียนมาอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมครับจากกรณีอันนี้อ่านตามเลยนะคุณผู้ชมจากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ รายการที่นี่มายาทางสถานีมายาชาแนลได้ทำการนำเสนอข่าวในหัวข้ออู้หูดีเจเอกกี้แต่งหญิงจัดเต็มชุดชั้นในแซ่บเบอร์แรงจนทำให้คุณเอกชัยหรือว่าดีเจเอกกี้นะครับเสียหายและเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ไปในวงกว้างทางสถานีช่องมายาชาแนลในฐานะผู้ผลิตรายการที่นี่มายารู้สึกเสียใจและกราบขออภัยอย่างสูงในปัญหาที่เกิดขึ้นครั้งนี้สถานีมายาชาแนลได้มีการกล่าวตักเตือนผู้ดำเนินรายการทั้งนี้ทางสถานีมายาชาแนลขอน้อมรับทุกความคิดเห็นและพร้อมที่จะนำไปปรับปรุงแก้ไขในโอกาสต่อไปนะครับ
ครับ
<coughs> หลังจากนี้เนี่ยหลังจากที่ทางช่องเนี่ยได้ออกมาชี้แจงแล้วหลายๆคนก็บอกว่าอ้าว
ครับ
ทางช่องออกมาเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ทำไมต้นเหตุเนี่ยไม่ออกมาชี้แจงหรือไม่มีการออกมาขอโทษบ้าง
ใช่ ครับ
มันคือมันคือยังไงทำไม
คือสำหรับพี่เอกกี้นะทางช่องออกมารับผิดชอบแบบนี้เนี่ยก็
ครับ
happy ในระดับหนึ่งนะใช่แต่ว่าอย่างที่พูดแหละว่ากระดาษใบนี้เนี่ยมันจะมีค่ามากๆเลยถ้าเกิดว่าคุณได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดรายการที่มันดีขึ้นแต่มันจะไม่มีความหมายเลยและไม่มีค่าเลยถ้าเกิดว่ารายการยังคงเหมือนเดิมแล้วก็ยังด่าด่าด่าดาราเหมือนเดิม
รู้สึกดีนะพี่เอกกี้ ครับ อืม ครับ
โดยเฉพาะคุณเต่านั่นเองนะฮะที่ยังทำเหมือนเดิมอยู่
คืออันนี้ไม่ได้พูดในมุมของเราคนเดียวใช่ไหมพี่เอกกี้ในมุมของทุกคนที่ผ่านการถูกวิจารณ์ของทางรายการมาแล้ว
ใช่ครับพูด ถูกต้องครับแล้วก็เมื่อวานนี้ตอนประมาณสี่ทุ่มใกล้จะนอนแล้วนะฮะ
อืม ครับ
มีพี่คนหนึ่งเป็นพี่ที่อยู่ในวงการนี่แหละเป็นพิธีกร
ครับผม
เขาทำรายการหนึ่งอยู่นะฮะ เขาก็ โทรมาบอกว่าเขาถามประโยคแรกเลยบอกว่าเอกกี้ถ้าเกิดว่าจะเชิญเอกกี้เนี่ย
อืม ครับ
มาออกรายการคู่กับเต๋าเนี่ยเอกกี้กล้าไหม
เอ้าสบายอยู่แล้วเจ๊
อ้าวสบายอยู่แล้วบอกกล้าฮะ
อ่ารับแล้วอ่า
พูดอย่างนี้นะ กล้าฮะเออ
อ่ะก็ได้แล้วจะได้เจอกันไหมฮะ
กล้าฮะแต่ว่าพี่จะบอกอะไรให้นะ
ครับ
ฝั่งนู้นไม่กล้าว่ะ
อ๋อเหรอ
เขาพูดอย่างนี้
อ๋อเหรอ
ฝั่งนู้นไม่กล้า
สุดท้ายก็คือ
ขนาดจะให้ผม phone ให้เอกกี้ phone in เข้าไปเขาบอกไม่เอา
ครับครับ อ๋อก็คือถ้าไปต้องไปโดยที่ไม่ต้องมารับฟังอะไรพี่เอกกี้เลย
ต้องไปคนเดียว ต้องไปคนเดียวแต่ว่าทางพิธีกรท่านนั้นบอกว่ามันไม่แฟร์นี่ถ้าเกิดเขามาเอกกี้ก็ต้องมา
เอ้า อืม ถ้าไปเป็นดีเบตมันต้องมาทั้งสองฝั่งนะ
ใช่ฮะแต่เราก็ถามพิธีกรท่านนั้นกลับไปบอกว่า
ครับ
พี่ครับ การที่จะเอาคนสองคนไปนั่งแล้วทะเลาะกันเนี่ยประชาชนได้อะไร
อืม <coughs> ครับมันได้ความมันได้ความสะใจเท่านั้นแหละ
มันได้อะไรมันไม่ได้อะไรเลยแล้วสิ่งที่
อ่า ครับ
การไปพูดเนี่ยความจริงคืออะไรอ่ะเขาพูดอะไรมาพี่เอกกี้ตอบได้ทุกข้อ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นฝั่งนู้นเขาบอกว่าเขาเขาไม่ออกไม่พร้อมที่ออกสองคน
เราพร้อมที่จะชี้แจงหมด อืมแต่เราไม่ใช่แต่เราก็ไม่ใช่พระเอกนางเอกแถวหน้าของเมืองไทยนะเราจะไปคุยก็ลำบากนะพี่เอกกี้
โฟนอินเขาก็ไม่เอา <laughs> แหมแต่เราเป็นพิธีกรไงอืม
เหรอแต่เราก็อันดับ สี่สิบห้า สี่สิบแปดอะไรประมาณนี้มันไม่เข้าไม่ได้
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน นะฮะก็เลยอ่ะไม่รู้แต่ว่าจะมีรายการหนึ่งที่วันนี้เขาจะไปเขาจะสัมภาษณ์เต่า
<laughs> ครับ
นะฮะงั้นก็ฝากบอกอ่ะคุณเต่าเลยแล้วกันนะฮะว่าถ้าเกิดว่าพูดอะไรที่ออกมาแล้วไม่มีข้อมูลไม่มีข้อเท็จจริงและไม่มีหลักฐาน
อืม
และผู้ที่เกิดประเด็นอีกทางรายการ
ครับ
ทางในรายการนั้นเนี่ยนะฮะก็เดี๋ยวฝากทางรายการนั้นดูแลรับผิดชอบด้วย
ครับ ก็ต้องรับผิดชอบนะเพราะว่าตอนนี้ไม่ว่าจะทำข่าวอะไรเนี่ยถ้ามีคนเดือดร้อนยิ่งถ้าเป็นเรื่องเดือดร้อนจากคำวิจารณ์หรือสิ่งที่พูดมาแล้วมันไม่ได้ตรงกับความจริงผมว่าไม่ควร
ใช่ เพราะถ้าแน่จริงต้องเอาไปสองคน
อ่าอ่ะชี้แจงกันตรงๆก็คือพูดกันตรงๆแมนๆอ่ะคุณผู้ชม
ประมาณนั้นฮะ พูดกันตรงๆเป็นแมนอ่ะแน่จริงต้องไปสองคนเพราะผมสามารถตอบคำถามของเขาได้ทุกคำถามแต่ถ้าผมถามเขาเขาตอบไม่ได้นั่นหมายความว่าอะไรอ่ะ
เจอก็มาเจอกันสองคนเลย ครับ อืม ถ้าเอางี้คุณเต๋าบอกว่าไม่อยากชี้แจงในรายการขอเคลียร์กันบนคอร์ตเทนนิสได้ไหม <laughs> ได้ไหม
<laughs> ได้ได้หมดเออจะเคลียร์บนบนบนไอเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไร
ลานชกมวยก็ได้
โอ้ยใหญ่ถึงขนาดนั้น
ใส่นวมกันก็ได้
ไม่เอาเจ๊เราขนาดนี้เราต้องนิ่งๆเราไปสู้ในเรื่องของกีฬาดีกว่า
นิ่งๆนิ่งๆ happy มีความสุข
ใช่ นี่ถือว่านิ่งที่สุดแล้ว
ยังไงฝากขอบคุณทางช่องด้วยนะฮะที่ออกมารับผิดชอบแทนคนของคุณนะฮะ
ครับ แล้วก็น่ารักมากผมเห็นอย่างนี้นะเห็นเลยนะว่ามีใครที่รักเราจริงบ้างนะพี่เอกกี้
ครับผมนะฮะ
นะครับ